จักรพรรดิอมตะเกิดใหม่เพื่อล้างแค้นตอนที่ 8 ณ แท่นบูชาศักดิ์สิทธิ์ นี่คือแท่นศักดิ์สิทธิ์สินะ นี่ช่างงดงามนัก เพื่อที่จะแข็งแกร่งข้าต้องปลูกรากฐานวิญญาณให้ได้
เฮ้ย เจ้าเฉิน แกกล้าได้ยังไงที่มาที่นี่ เหมือนที่ข้าพูดจะไม่มีความหมายสินะ
เจ้าไม่ใช่เด็กแล้วนะ ออกไปให้พ้น ท่านแม่ไปกันเถอะ
น้อย ไอ้ขยะ แกล้นหาที่ตาย หยุดนะครับนายน้อยที่นี่มีกฎห้ามสู้กันนะครับ เฮ้ย คอยดูเถอะว่าหลังจบพิธีข้าจะจัดการแกยังไง เฮ้ยนั่นมันเจ้าขยะนี่ มันมาที่นี่อีกแล้ว มันไม่ยอมแพ้สักที มันมาที่นี่ทุกปี แต่ก็ปลุกรากฐานวิญญาณไม่ได้สักที
เฮ้อปีนี้เป็นโอกาสสุดท้ายของมันแล้ว ถ้ามันปลุกรากฐานวิญญาณไม่ได้ มันจะถูกเตะออกจากตระกูล
ถึงเวลาสมควรแล้ว พิธีศักดิ์สิทธิ์ได้เริ่มขึ้นแล้ว รีบส่งเลือดพวกเจ้าไปยังแท่นบูชาได้แล้ว
ครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับจักรพรรดิอมตะเกิดใหม่เพื่อล้างแค้นตอนที่ 8 นะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ